ครับเพื่อนๆครับต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะฮะ ที่เห็นกองๆอยู่นี้นะฮะถือว่าเป็นของรักของหวงนะครับซึ่งเอาไว้ใช้งานทางด้าน production ทำงานสื่อนะจะเป็นสื่อ ทางทีวีหรือว่าสื่อทางออนไลน์นะฮะ ก็เป็นของรักของหวงที่เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีและสามารถใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยม เวลาผมเดินทางไปต่างจังหวัดหากว่ามีโอกาสต้องลงพื้นที่เนี่ยก็ จะหยิบยกเอาอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย ไปด้วยเพราะอะไรฮะมันมันเล็กนะฮะแต่ว่าคุณภาพมันสูง นะซึ่งมันเป็นของที่มีราคา นะฮะถือว่ามีเป็นของที่ว่ามีราคา แล้วก็มีคุณค่าทางด้านจิตใจนะฮะ นี้เห็นแบบรวมๆแบบนี้กองๆอ่ะ จริงๆแล้วเดี๋ยวผมก็จะแยกประเภทให้ดูว่ามันมันมีอะไรบ้างนะครับนี่อย่างแรกเลย นี่คือ Osmo มันเป็นตัวเหมือนตัวชาร์จในตัวสำหรับกล้อง Osmo นะฮะ ซึ่งมันมี stabilize ในตัวก็คือการถ่ายเนี่ยมันก็จะ smooth นะฮะ แล้วก็เนี่ยเป็นเป็นตัวใหม่ผมมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันไปทะเลแล้วมัน เอาไปดำน้ำนะฮะปรากฏว่า น้ำเข้าครับทั้งที่ใส่กรอบนะ เสียดายมากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็คือซื้อมาใหม่แล้วก็เอาลงพื้นที่ไปทำข่าวที่ นครศรีธรรมราชช่วงพายุปาบึกนะฮะ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ยังทำงานได้อย่างดีนะฮะมี memory อยู่ในนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ใช้งานได้ดีมาก ชอบมากครับกล้องตัวนี้ เล็ก แต่คุณภาพเยี่ยมยอดมากๆนะฮะอ่าในนี้มี memory อยู่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นที่เหมือน ชาร์จด้วยนะเราเก็บเนี่ยก็ใส่แบบนี้ นะครับเราดึงมาใช้ก็แบบนี้ มันจะมีเลนส์นะ อยู่ด้านหน้าเผื่อว่าจะใช้ทำให้เป็นแบบเลนส์วาย ผมอีกตัวหนึ่งไม่รู้มันหายไปไหนหาไม่เจอ นะครับ อืม แล้วก็ส่วนในกล่องสีแดงนี้นะฮะในกล่องสีแดงมีอะไรบ้าง นี่จะเป็นฐานนะครับ ฐานเวลาที่เราไปถ่ายเนี่ยไปตั้งแบบนี้ ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะจะเอน ตกกับพื้นใช่ไหม เออก็มีนี่ฮะเป็นเป็นฐานชาร์จด้วยในตัวแล้วก็เป็นที่วาง นะครับเราก็เอา ไทซีนะฮะไทซีเนี่ย เสียบชาร์จไปด้วยตั้งได้เลยฮะ อืม นะเสียบชาร์จตั้งอย่างนี้ได้เลยเวลาเราไปทำ vlog ด้านนอกนะก็เวลาจะตั้งถ่ายใช่ไหมถ่ายตัวเองเนี่ยก็ตั้งไปอย่างนี้แล้วก็กด หันเข้ามานะครับทีเนี้ย มันก็จะมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นที่ต้องเอามาประกอบกันนะตัวนี้สำคัญฮะคือว่าเป็นตัวบังคับนะครับ รู้สึกว่าตอนนั้นผมน่าจะซื้อแยกกว่าไม่แน่ใจจะไม่ได้ละนะเป็นตัวบังคับก็ต้องเสียบไปด้านข้างตรงนี้นะเพื่อบังคับ นะครับนี่พอประกอบร่างเป็นไงดูดีขึ้นนะ ดูดุเลยใช่ไหมฮะอ่า นี่แน่นหนาอยู่ ไม่ค่อยได้ใช้งานครับ ก็ไปใช้งานหนักๆเอารอบเดียวกับตอนไปต่างประเทศ นะครับ ก็เอาตัว Osmo เนี่ยละไป ส่วนกล้องใหญ่ผมก็ไปนะ แต่จริงๆไปมาชอบ ชอบกล้องพวกนี้เล็กๆอะแต่ว่าคุณภาพดีเป็น High Definition อะไรอย่างเงี้ยฮะ เออมันก็ไม่ถึงกับเป็นตัว Action Cam นะ ผมมี Os เอ่อ dji Action Cam ตัวหนึ่งนะฮะ ปรากฏว่า แม่ใส่เมมไปแล้วมันถอดมาไม่ได้ นะฮะ กล้องเนี่ยเปิดมาได้แต่ตรงเมมเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเสียดายมากเลย นะครับ แต่ไม่เป็นไร อืม ใช้ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ เอาอยู่ นะ เวลาเราไปทำ vlog อะไรตามที่ต่างๆนะฮะ แล้วก็ มันก็ชาร์จได้เนาะถ้าเกิดว่ามี power bank ด้วยเสียบตรงนี้หรือว่าจะชาร์จกับตัวนี้ก็ได้นะ เวลาเราไปไหนมาไหน แต่ว่านี้ก็ต้องถอดหน่อย นะครับ ทีนี้ ผมก็มีอุปกรณ์แยกอย่างอื่นอีก เนี่ยตัวเล็กๆแบบนี้ นะก็มีราคานะ มันเป็นตัวแปลงเพื่อใช้กับไมโครโฟน นะครับ ใช้กับไมโครโฟนนะ อันนี้ต้องลองทดสอบดูว่าสามารถเสียบกับนี้แล้วใช้เลยได้ไหม นะครับ ไม่เคยทดสอบแต่ ปกติแล้วเนี่ยผมใช้ผมก็จะถอดมานะ เสียบแบบนี้แล้วก็เสียบกับไมโครโฟนต่างหากอันนี้ผมได้มาจากญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้เนี่ย นะครับไมค์ตัวนี้ก็เสียงดีมาก เอามาใช้กับตัว Osmo โดยเฉพาะ นะครับ เสียบเข้าไป นี่ เราเดินเดินไป vlog ใช่ไหมฮะ เออก็เอาทิศทางนะอยากเก็บเสียงด้านหน้า สัมภาษณ์ใครเนี่ยก็หันไปทิศทางด้านหน้า นะครับ หรือถ้าเกิดเราจะเอาเสียงเราเองเนี่ยก็หันมาหาตัวเราเองแบบนี้ นะครับ นี่ นะ เนี่ยอันนี้ตัวแปลงใหม่ นะครับ แต่ทีนี้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราอยากใช้เสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือ มันก็จะมีตัวแปลงตัวนี้ฮะ Lightning เข้ากับสมาร์ทโฟน ของ iOS นะครับ ก็คือต้องถอดนี้ก่อน ถอดนี้ นะครับ แล้วก็เสียบเข้าแบบนี้ จากนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดจะดูภาพเต็มเต็มจอก็เสียบเข้าอย่างนี้ นะครับ มันก็อย่างนี้เลย ดูเดินถ่ายก็แบบนี้ได้เลย นะครับ แต่ต้องโหลดแอปมานะ รู้สึกว่าน่าจะเป็น dji Mimo หรือเปล่านะ ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ เออ ปุ๊บนะ อันนี้ผมเก็บไว้ ในนี้ เป็นกล่อง กล่องเก็บโดยเฉพาะกล่องมหัศจรรย์ นี่ครับ อันนี้ก็เก็บไว้อย่างนี้เนาะ เออ ส่วนกล้องเนี่ยผมก็จะเก็บไว้อย่างนี้เวลาเดินทาง นะครับอ่าลืมไป เมื่อสักครู่นี้เห็นตัวแปลงนี้ใช่ไหมฮะ ตัวแปลงถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ไมค์ที่อัพขึ้นมา up level ขึ้นมาหน่อย นะครับก็คือเสียบเข้าตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวใช้กับตัวนี้นะ แล้วคุณก็ มีนี้ใช่ไหมล่ะ ผมมี wireless microphone ครับนี่ มี wireless microphone นะครับ เราก็ต้องติดตั้งนะฮะ ยังไงฮะมีตัวนี้ใช่ไหม เสียบเข้าด้านข้างนี้งั้นดูสีแดงนี้นะ เสียบเข้าด้านข้างนี้แต่นี้ต้องชาร์จก่อนนะครับต้องชาร์จไฟเป็น ยู เอส บี ซี นะครับแล้วก็เสียบเข้ากับตัวนี้ แต่นี้มันก็จะดูเทอะทะหน่อย นะครับก็จับอย่างนี้ได้กัน มันก็จะเทอะทะแล้วก็เชื่อมต่อมันใช้ได้สองคนนะฮะ ไมค์ตัวนี้สองคนนะ แต่ว่าต้องไปชาร์จเหมือนกัน นะครับ ตัวแดงเนี่ย เเราจะเสียบเข้ากับกล้องอย่างนี้นะถ้าเกิดเป็นมีกล้องใหญ่ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะแต่ว่าต้องไปชาร์จนะ อ่า นี่ในส่วนของที่จะใช้กับไมโครโฟนแต่ถ้าเกิดใช้แบบไมค์นี้เอาแบบสะดวกก็โอเค นะ เสียงก็ใช้ได้นะแต่นี้ถ้าเกิดว่ามีคนเดินไปไกลๆอะไรเงี้ย เราอยากจะสัมภาษณ์พิธีกรหรือว่าคุยพิธีกรแบบว่าเขาเดินไปไกลอย่างเงี้ยนะแล้วใช้พิธีกรสองคนก็ใช้แบบนี้ คุณภาพเสียงก็จะยอดเยี่ยม นะครับ นะนี่คือ อุปกรณ์ที่เป็นของรักของหวง นะครับ มาเปิดให้ให้ดูกันเก็บก็เก็บอย่างนี้ นะนี่ก็ชาร์จนี่ก็ชาร์จตรงนี้ก็ได้ นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม อ่า พวกนี้ ก็ถือว่า ทำให้ประสิทธิภาพในการทำคลิปของเราเนี่ย เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น นะครับ แต่ถามว่าเอ้ยไม่มีพวกนี้ได้ไหมได้ครับคุณใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยอย่างเดียวก็ได้มันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของคุณฮะเป็นหลักเลย นะครับเป็นหลักเลยแต่ว่านี้ผมทำทีวีด้วยไง ใช่ไหมพอทำทีวีแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้คุณภาพมันดีด้วยนะครับแล้วไปลงออนไลน์ได้เหมือนกัน นะครับเออหรืออุปกรณ์เสริมสำหรับ dji มีอะไรอีกนะฮะ มีเปิดอย่างนี้นะเวลาเปิดเนี่ยเปิดนี้ เวลาปิดก็ปิดอย่างนี้ เปิดก็กดออกมานะครับอุปกรณ์เสริมสำหรับ dji หากว่า อยากให้มัน ติดตั้งในรถอ่ะนะครับต้องทำยังไงก็มีอุปกรณ์ตัวนี้ฮะ เนาะมีอุปกรณ์ตัวนี้มาปุ๊บ ก็ เราจะต้องกดเปิดก่อน นะครับ แล้วก็ อย่างนี้ นะฮะ สามารถใช้กับขาตั้งก็ได้นะใช้ขาตั้ง ก็ได้ นะครับ อ่า แล้วแต่เราแบบสะดวก นะขาตั้งยาวๆหรือ จะติดกับในรถใช่ไหมนี่มีที่หนีบนะมีที่หนีบกับในรถ ย้อนนี้มา อยากติดกับในรถนี่ แล้วก็ หมุนสกรูไป หาก่อน หารูมันแล้วก็หมุน นี่ฮะ หมุนสกรูไป นี่ แล้วก็ไปหนีบเนี่ยตรงไหนที่เราสามารถหนีบได้ นะ เออ ลองดูแบบหมุนซ้ายหมุนขวาดูเนาะ นะครับ อืม นี่นะจะประมาณแบบนี้ อันนี้ก็ไปเผื่อเผื่อว่าจะไป ติดกับนี้ แล้วก็ตั้งกับขาตั้งแต่จริงเนี่ยพอเสียบนี้แล้วเนี่ยแล้วก็สามารถตั้งกับขาตั้งได้ละยาวๆสูงๆนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมก็มี ขาตั้งเล็กแต่ มันยืดได้ มันยืดได้ อ่ามันยืดได้ นี่ครับ ก็หมุนไปแล้วก็ตั้งขาตั้ง นะฮะ ใช้งานแล้วก็ แบบนี้ก็ได้ถ่ายแบบ เซลฟี่ตัวเอง อืม อะไรอย่างเงี้ยเดินไปก็จะถ่ายเซลฟี่ก็ก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะฮะ ชอบแบบไหนก็ลองจินตนาการ ดูว่ามุมภาพจะเป็นอย่างไร นะครับนี่ก็พับเก็บง่าย เห็นแบบนี้ก็มีราคา นะครับ นี่ อ่ะ แยกประกอบออกมา นี่นะฮะ ใส่ดูเนาะ ปึ๊บ นี่ อ่า นี่ครับ เห็นไหมฮะว่ามันเล็กครับ เล็ก ใช้งาน สะดวก นะฮะ นี่ชาร์จปุ๊บ อืม ไฟไม่ขึ้นหรอ ไฟไม่ขึ้น อาจจะแบตหมด นะครับ นี่ไฟขึ้นละ นี่นะส่วนนี้ก็เป็นกล่องเก็บของ dji นะครับก็ พับเก็บใส่ตรงนี้ก็ได้ นะฮะแต่จริงแล้วมันมีนี้เนี่ย ทุกอย่างก็ใส่ไว้ในนี้ก็ได้ แล้วแต่ว่าจะใส่แบบไหนยังไง นะครับนี่ก็เป็น mic mic เล็กอีกอันนึงก็เสียงก็ดีเหมือนกัน นะครับ mic แบบนี้เสียงดี นะฮะ ผมก็ใช้งานอยู่ นะครับ นี่ มีอะไรอีกอ๋อตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยก็คือไว้ ใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ นี่ครับ ใช้กับสมาร์ทโฟน หมุนด้านหลัง ทำไมต้องมีตรงนี้นะ เราก็จะได้ใช้กับตัว wireless microphone ได้นี่ครับ ใช้กับ wireless microphone เสียบเข้าไปอย่างนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย มันมีตัวแปลงอยู่ สำคัญมากตัวนี้ครับเนี่ยต้องมีสายนี้นะ เออ เสียบเข้าตรงนี้ นะครับแล้วก็เสียบเข้าด้านข้างตรงนี้ นี่ นะฮะแล้วเราก็ใช้เนี่ยไมโครโฟน นะ ใช้ได้พิธีกรสองคนไปกันสองคนเนี่ยใช้ได้เลยติดคนละคนไป นะครับ นี่แต่ว่าต้องชาร์จก่อนนะฮะอย่างนี้ต้องชาร์จก่อน นะเราจะทำไงให้มันสะดวกอีก นะครับคุณก็ นี่สิ เนี่ยหมุนไป นะฮะ อืม จะตั้งถ่ายจะอะไรยังไงก็ก็แล้วแต่มันยืดหดได้ นะครับด้านหลังก็ทำให้มันแน่นนี่ฮะ อืม นะมีขาตั้งนี้นะ เออ นี่ฮะ ได้ตัวนี้ไปก็โอ้โหยอดเยี่ยมนะฮะ สามารถทำ vlog ได้สบายๆนะมันอยู่ที่คอนเทนต์ของเรานะครับนี่ ตัวนี้สำคัญเดี๋ยวสายนี้ต้องเอาไป นะฮะ ส่วนถ้าเกิดไม่มีทำไง นะ ผมก็มีตัวแปลงเนี่ย Lightning เนี่ย อ่า Lightning เนี่ยเสียบเข้าไป ด้านข้าง นะแต่จริงๆไม่ต้องใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าถ้าเกิดใช้กับไมโครโฟนเนี่ย มีตัวนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องเอาไปก็ได้ นี่ เสียบเข้าด้านข้าง นะครับของสมาร์ทโฟนเป็น Lightning ถ้าเกิดเราจะใช้กับกล้อง Osmo ก็คือเสียบตัวนี้เห็นไหมเห็น pin สองตัวใช่ไหม นะฮะหรือใช้กับกล้องใหญ่ก็คือใช้กับนี้ได้ นะครับ เอ่อ อะไรอีก น่าจะประมาณนี้ นะครับอ่าตัวนี้ นี่คือมันเป็น ตัว เอาไว้ใช้กับ iPad นะตัว Card Reader หากว่าเรามีตัว เอส ดี card มาเราถ่ายภาพมาเนี่ย จาก Osmo ใช่ไหมฮะกล้องตัวเล็กนะครับกล้องตัวเล็กนะมันก็จะมี memory ตัวเล็กๆมาเราก็จะใส่ตัวแปลง เอส ดี card เนี่ยแผ่นหนึ่งเสียบเข้าไป นะครับแล้วก็เสียบเข้ากับ iPad ของเรา มันก็จะเจอภาพเลยนะสามารถลงภาพลงใน iPad ได้นี่สำคัญมากนะครับเพื่อจะได้ตัดต่อ ลงใน iPad นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้อง มีตัว ตัวแปลงที่เป็น เอส ดี card นะเสียบเข้าตรงนี้ นะครับนี่สามารถใช้กับ iPad ได้นี่ตัวนี้สำคัญ นะเพื่ออะไรฮะเอาภาพจากตัว Osmo มามาใช้งาน นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับคร่าวๆให้ดูนะว่าเนี่ยของรักของหวงที่มีอยู่เนี่ย ตอนนี้ใช้งานใช้ยังไงบ้าง นะครับ โอเคครับเพื่อนๆน่าจะพอสมควร นะ เดี๋ยวผมก็จะทยอยเอาพวกอุปกรณ์ต่างๆมาเปิดให้ดู เรื่อยๆแล้วกันเนาะ เออเพราะว่า unbox แต่ว่าไม่เคยมาเปิดเผยอย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับก็เป็นของรักของหวงที่ เอามาโชว์ครับแล้วมันทำงานอะไรยังไงบ้าง นะเพื่อนคนไหนสงสัยยังไงก็ ถามเข้ามาแล้วกัน นะครับ โอเคครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะฝากกดติดตามหน่อย นะฮะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ